นี่คนใหม่
สวัสดีครับพบกับชายขวัญมื้อนี้มา Happy Birthday อาจารย์ตั้มวังดูครับ
เอ้า วันเกิดตั้มเหรอ
วันเกิดตั้มวังดูมื้อนี้ซุ่ม <laughs> ซุ่มซุ่ม <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ซื้อให้เดี๋ยวปักเทียนก่อน ปักเทียนก่อนพี่น้องเทียนครับคือไฟล่อให้ไปนอนก่อนแล้วครับ รอไปนอน มีกล่องของขวัญบักอย่างใหญ่เลยมันสิไปฝาก โอ้คือแกยากเลย ปักเทียนไหม ปักเทียนก่อน มืด โอ้ยแกยากเหรอวะ เปิดจังได๋บ่ทีนี้ นี่นี่ นี่เลยวะ เดี๋ยวอีก โอ้คือปิดดีแท้วะ โอ้ยบ่เคยมีวันเกิดวันนี้เขา เสื้อไผ่ครับเสื้อไผ่อาจารย์ตั้มวังดู ซื้อเครื่องซักผ้าให้บักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ลังบักอย่างใหญ่เลยเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ปากขวานเร็วๆ
เดี๋ยวปักเทียนก่อน
มันจะบอยศูนย์แล้ว
โอ้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
มันจะบอยศูนย์แล้ว
ปักเทียนก่อน
กำลังปากเทียน
โอ้ดังเลย
ไปปากโน่นมึงปากอะไรหายนานขนาดนั้นว่าแล้ว
เจ๊เอา ไป
ไปเป็นคนหลักก็บอก
ต่อไปก่อน
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอเคเริ่มตรงนี้นะ เดี๋ยวเอานี่มานี่ก่อนพี่จะ ทำเป็นคลิป
นี่ของขวัญวันเกิดตั้มวังดูครับ
พูดกับ
จะได้อาจารย์ตั้มวันนี้เอาของขวัญมาให้ชิ้นใหญ่
โอ้ ยังโอ้โหเขาว่าอย่างเงี้ย
เออรอลุ้นเบิ่ง
มีเค้กพร้อม
โอเค เห็นจมหนักจมหนาครับ แบบว่า ญาติบ่มีผู้ใดโอ้วันนี้วันเกิดกูมีคนเลี้ยงให้เลยเห็นว่ามันจมคนเดียว
แต่ว่าอ้ายบ่ลืม
ลืมหรอกทำเป็นลืมไปงั้นแหละ
ครับ พี่บอยไม่เคยลืมนะ
งานยุ่ง
พี่บอยไม่เคยลืม
งานยุ่งพี่
สั่งคอนโดอีกมื้อนี้ก็เลย เฮ็ดผู้เดียว
อ้าว ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยเฮาได้
นี่โอ้ของขวัญลังเบ้อเร่อเลยครับ
มอแมบมอแมบมาที่นี่
ช่วยกันร้องเพลงเลยแล้ว
ชื่อตั้มดู
มาจะเกิดเอ้ยไม่ใช่ Happy birthday to
เกิด
เอา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday รอบเดียวพอเหนื่อย Happy birthday to you
ว้าว
วางไว้เลยวางไว้ตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวตั้มมาหยิบเอานะ
ครับ
เราไม่ได้นั่นรังเกียจเราเอาวางให้เอาตาม
วางไว้กัน
ขั้นตอนเอาวางไว้
กระเป๋าให้
ก็อวยพรให้สุขภาพแข็งแรงนะ คิดอะไรก็ให้สมปรารถนาเป็นคนดีนะครับวันนั้นพี่เพิ่งอ่านคอมเมนต์เจอพี่จอนนี่นะครับฝากมาว่า ได้รู้ข่าวว่าอยู่ดีกินดีก็แกก็ความสุขแล้ว ขอให้ น้องนะครับขอให้น้องสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อย่าพยองแกฝากมาในคอมเมนต์นะพี่อ่านเมื่อคืนนี้
ขอบคุณพี่จอนนี่มากครับ
ยังไงก็เขาก็เป็นห่วงพี่เขาก็เป็นห่วงอยากเห็นน้องสุขภาพดี
ครับ
ถ้าหายดีหรือร่างกายดีขึ้นแล้วก็ให้กลับตัวทบทวนคิดตัวเองใหม่ว่าอดีต อันไหนที่คนเขาไม่ชอบ เราก็ เขาไม่ชอบคำพูดคำคุยของอะไรของเองประมาณเนี้ย
ครับ
อันนั้นก็ถือเป็น ถามว่าพี่ว่าผิดไหมสำหรับพี่นะ มันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะมันเองไม่ได้ไปฆ่าคนตายเองไม่ได้ไปปล้นทรัพย์ เองไม่ได้ไปอะไรแต่ว่าคำพูดคำจามันก็สำคัญเหมือนกัน การต่อว่าคนด่าคนเนี่ยก็คือมันก็ไม่ดี
เป่าเลย
ผู้มีพระคุณทุกคนก็อันนั้น เอาเป่าเป่าอีก
เป่าเป่า
เฮ้ยวันมึงซื้ออะไรมาวะเนี่ย
เป่าเป่าแห้งเป่าแห้งเป่าแห้ง
โอ้ย
เอ้ยแห้งเป่าแห้งเป่าให้ดับ
หมดลม
โอ้ย
แกล้งคนป่วย โอเคเอาว่าพี่อวยพรให้สุขภาพแข็งแรง
โอ้
เห็นไหม
จาน
พลังปอดดีเยี่ยมดีเอามือจับเอามือจับเลย
โอ้
จานอยากได้ถุงเท้าแดงอ่ะ
อ่า
ซื้อมาให้ครับ
จัดซาซื้อถุงเท้ามาให้ครับ
ถุงเท้ายาวสั้นของขวัญวันเกิดเห็นบนอยากได้
ครับ
ครับผมดีมีแฮง
เดี๋ยว ให้เค้กแล้วให้ของขวัญหน่อยเว้ย
หอดกินหอดอยู่
เดี๋ยวถอนคนละแข้งให้
มาทันพอดีทัน
เขาจัดงานวันเกิดเลยจะน้อยใจแล้วทีนี้จมน้อยใจผู้เดียวอยู่โอ้ยย่านผูกคอตายจะตายแล้วตายไม่ต้องมาบอกเลขกันเด้อ
อันนี้พี่ให้ไอ้ติดตัวเวลาอยากกินอยากซื้ออะไรก็เอาไปกิน1,000 บาท
การบาท
สิ่งที่พี่ให้เอง มันมากกว่านั้นอยู่แล้ว
น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากลูกพี่
ทำตัวดีๆไม่มีใครมีเวลามาเอาอกเอาใจใครพี่ทำงานเองก็เห็นอยู่เนาะ
ครับ
เหนื่อยรู้ว่าเองอยากช่วยแต่พยายามห่างๆคนไว้เพราะว่าเราไม่อยากให้ใครต้องมาลำบากใจ
อยากเวียกอยากงาน
save พี่ save น้อง save ทีมงานทุกคน
ไว้
ดับไว้ดับไว้
เป็นแฟนนะจ๊ะท่า
ดึงมาดึงมา
เฮ้ยเค้กละลายมาแล้ว
ดึงมา เอาเค้กทิ้งเอาเทียนให้มันกิน <laughs> เอาเค้กโยนทิ้งนะเอาเทียนไม่กิน
ห่อนนี่เลยค่ะ
ปีนี้กี่ขวบแล้ว
เฮ้ยนี่เท่าไหร่
ปีนี้
โตแล้วเนาะ
อ๋อ38โอ้
รอบ38 ปี
ตัวเป็นหนุ่มไหมเนี่ย
โตเป็นหนุ่มแล้วเรายานมเลยใช่ไหม
ยานม
อย่าให้ใครต้องพูดได้ว่าไอ้ปากไปกินน้ำนมนะ
ยานมแล้วครับ
เอากำลังใจวันนี้พี่ก็ทีมงานก็มาให้กำลังใจนะ
เฒ่าแล้วอย่าดื้อเด้อเฒ่าแล้ว
คอมเมนต์ดีๆเยอะเขาบอกว่าถ้า
ไม่เป็นไรครับผม
ดีแล้วก็อย่าดื้อ
FC มาหา
สุขภาพแข็งแรง
ทุกคนแต่ก็อยู่ห่างๆเด้อพี่น้อง
ผู้ใหญ่พูดอะไรก็เชื่อฟัง
สุขภาพแข็งแรงครับ
เจ๊เป็นพี่หรือเป็นใครก็ช่างเขาเป็นห่วงทุกคนนั่นแหละ save พวกพี่พี่เป็นคนไม่ว่าคนอยู่แล้วนะครับอะไรก็พี่ยอมเหนื่อยเองก็เห็นอยู่วันนี้พี่ทำอะไรบ้าง เพื่อจะให้เองอยู่แบบ อยู่ใกล้ แต่คำว่าใกล้เพราะเองเหงาเองบอกว่าเหงาคำเมื่อคืนพี่คิดถึงคำความเหงาเองเลย
อืม
แสดงว่าเองต้องการที่ไปอยู่เพื่อนพ้อง แต่ให้อยู่ตรงนั้นจะได้มองเห็น
ครับ
การมาหาเดินเข้ามาในวงก็ทิ้งระยะห่าง
มองได้เห็นได้อะไร นะ
ได้พูดได้คุยคลิปก็ทำกันไปเรื่อยๆนะพี่ก็ไม่ได้อยากเอาเปรียบอะไรเองหรอกพี่ก็ทำของพี่หลายๆคนก็รอติดตามข่าวเองอยู่พี่ก็จัดให้ นะไม่ใช่จะมาคาดหวังพี่ทำคลิปต้องเอาวิวอยู่แล้ว
ครับ
นะเราไม่ได้หวังว่ามันจะมากี่วิวแต่มันมาเอง นะสิ่งที่ทุกคนเห็นนี่ประจักษ์พยานก็นี่มีคนใหม่อยู่มาสองท่านนะครับมี
ครับ
น้องชื่ออะไรบ้างนะ
ชื่อนัทครับกับเจครับ
นั ดกับ
เจครับผม
เจนี่ทำคาแคร์นั้นจะตั้มอีกคนหนึ่งชื่อตั้มเหมือนกัน
อืม
ครับผม
เพิ่งกลับไปจากนครสวรรค์นะไปขึ้นงานนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้คงได้มาถึง อ่ะ กินได้ไหมนะเค้ก
กินได้อยู่พี่
เออ
ไม่ต้องถามว่าคนอื่นกินไหมนะเขาไม่กินกัน
เออ เออ
สุขภาพแข็งแรงครับพี่
กิน
ครับผมขอบคุณ
เออ
ครับสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับ
หาย
ครับพี่ครับ
เออ
หายโรค มีแต่ความสุขครับพี่
เช้ามาก็ไปเดินออกกำลังกายตากแดด
อืม
ครับผม
อืม
ก็นั่นแหละอยากกินอะไรก็ไปซื้อเอา
อยู่ห่างๆหมู่
อันนั้นเดี๋ยว FC เขาจะบอกว่าโอ้ยตั้มได้ค่ารถหนีพอดี <laughs> แล้วมันไม่หนีหรอกครับอยู่ที่นี่ไม่มีที่ไหนที่ดีกว่านี้แล้วนะครับ
<laughs> อ่า อ่าอ่า
ครับถูกต้องเลยครับ
อ่ะโอเค
อ่า อันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้มีอวยพรให้ผู้ใดบ่
ถามน้องๆได้เลยที่มาใหม่ใช่ไหมครับลูกพี่เป็นยังไงบ้าง
ลูกพี่ดีครับดีสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับลูกพี่
ฝากหยังเย็บให้ FC บ่
ครับ
ไม่มีที่ไหนดีที่นี่แล้ว
ฝากอวยพรให้
หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ
ลูกพี่
เห็นยังไงก็อย่างนั้นแหละ
ใช่ครับ
ทุกคนนะครับ
ครับผม
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น
โอเค
พี่บอยนะครับพี่
เดี๋ยวพี่จะให้เปิดช่อง
อ่า
จอนนี่
YouTube ฝึกสอนพวกเราทำด้วย
แล้วก็ป้าแดงนะครับ
เออ
แล้วก็ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น
เออ
ค่ายเพลงที่เคยคือผมเคยอยู่นะครับหลายๆค่าย
ขอเข้ามาละโทษเขาคน
อืม
บอกมาลาโทษ
อืม
ผมขอให้อโหสิกรรมให้ผมแล้วก็ ขอ
ฝากตัวด้วย
ให้ ฮ่างทุกค่ายเพลงนะครับ แล้วก็ FC ทุกคนนะครับผมที่ว่าติดตามพี่บอยนะ
หลักๆเลยพี่ขอให้เป็นพี่จอนนี่ นะพี่จอนนี่คนหนึ่งที่
แล้วก็ ครับผมแล้วก็พี่จอนนี่นำ
สร้างเองขึ้นมา
ขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงขอให้ครอบครัว เจริญก้าวหน้าในการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผมสาธุ
สาธุอ่ะ
อืม
พักผ่อนทำจิตใจให้
เจริญพรครับผม
ครับ
อ่า
สบาย ผ่อนคลายเห็นไหมปามาอวยพรมันเกิดเพียบเลยน่ะผมบอกว่า